สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซคลิปนี้เราจะมาทำการสุ่มยามาโตะนั่นเองเหตุผลเป็นดังนี้นะครับเนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยผมลงเมื่อวานสิผมลงในส่วนของอุซอปกับนามิไปแล้วแล้วผมบอกว่าถ้าอุซอปสามารถดึงธงได้ไม่ไอเรื่องดึงธงอ่ะผมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เอาเอาหลักๆอ่ะคือสามารถลบ buff ของแชงได้ซึ่งแม่งก็จริงอย่างที่ผมคิดเลยผมคิดแล้วว่ามันได้แล้วมันได้จริงๆนะครับงั้นหมายความว่าผมคือมันเป็น meta คู่ใหม่เออเป็น meta คู่สีน้ำเงินนั่นเองก็คือยามาโตะกับอุซอปแต่ทีเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสุ่มได้อุซอปหรือเปล่าซึ่งมันไม่มีการันตีดังนั้นผมจะบอกก่อนที่ผมจะสุ่มเป็นดังนี้นะครับแผนเป็นดังนี้นะอย่างแรกคือเพชรผมมี หนึ่งพันห้าร้อย สุ่มยามาโตะสมมุติว่าไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเราจะได้บัตรดำหนึ่งใบถ้าสุ่มได้อุซอป คือจบเลยนะครับคือมันจะได้แค่รอบเดียวเนาะทุกๆอ่า หนึ่งพันห้าร้อย จะได้อันนี้หนึ่งรอบจากนั้นผมจะเติมบัตรสองใบให้สำหรับน้องยามาโตะเพื่อการันตีอันนี้คือแผนเกลือ อันนี้แผนเกลือนะครับส่วนอีกแผนหนึ่งสมมุติว่าถ้าก่อน หนึ่งพันห้าร้อย ผมได้ยามาโตะไปแล้วเนี่ยเพชรไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยถ้าได้ยามาโตะไปก่อนแล้วก็คือจบหลังจากนั้นอุซอปก็คือปล่อยยกเว้นแต่ว่าไอเนี่ยมันอาจจะเหลืออีกแค่แบบสองร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเหลือแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะผมก็จะยอมแบบสุ่มแบบนี้ไปเลยเพื่อให้มันได้ตัวอุซอปไปเลยงงไหมงงไหมต้องเอาภาพไปเห็นเคลียร์กันก่อนนะเออเป็นภาพสองแบบนี้นะครับอย่างแรกเกลือกับอย่างสองไม่เกลือถ้าไม่เกลือเดี๋ยวค่อยสุ่มมันนี้อีกทีนึงเพื่อเอาอุซอปแต่ได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะครับทีนี้คือมันต้องดูก่อนว่าเพชรเหลือแค่ไหนนะครับสมมุติถ้าเสียสักสองร้อยได้ยามาโตะเหลือ หนึ่งพันสามร้อย งั้นปล่อยเลยนะครับส่วนที่เหลือสิ่งที่ต้องทำก็คือไปแลกเป็นตัวอุซอป แบบนี้แทนเพราะในท้ายที่สุดยังไงตอนนี้ผมก็ยังเล่นตัวซับอยู่ดียังไม่ได้มานั่งคือสมมุติถ้ามีไอ้คู่นี้จริงๆอ่ะก็ยังไม่ได้เล่นครับแม้ว่าตอนนี้จะมีไคโดก็ยังไม่ได้เล่นงงว่าเวลร้อยผมก็เล่นแค่แบบท้ายๆซีซั่นอย่างเงี้ยผมค่อยเอาไคโดหยิบมาเล่นเพื่อจะดัน rank แค่นั้นเองเอาให้เห็นภาพก่อนนะครับอ่ะทีนี้หลังจากบอกคำอธิบายเสร็จตอนนี้สิ่งที่ต้องทำต่อนะไม่ต้องพูดมากครับสุ่มแม่งเลยครับ อ่าตอนนี้เรามีเพชรพันห้านะถ้าได้พันห้าคือหยุด ยังไงหลังจากนั้นค่อยว่ากันมาเริ่มครับ ได้ก่อนก็ดีเพราะเพชรมันต้องเอาไปเผื่อในการสุ่มไอ้นี่ด้วยครับสุ่มอ่า สี่จุดห้า ปีนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมด้วยนะเพชรควรจะแบ่งไว้สำหรับสองร้อยห้าสิบเพชรเพราะว่าในเดือนสิงหาเนี่ยมันจะมี ในส่วนของตู้สิบ ถ้าอิงจากปีที่แล้วนะ โอเค สามรอบผ่านไปนะครับ ออกเถอะ ออกเถอะอย่าเกลือเลย อ่ะ สองร้อยแล้วนะสองร้อยแล้วนะ ต่อครับ สุ่มรอบเดียวไปเลยนะครับ อย่าบอกนะว่าโดนเกลือ ไม่เอานะ วึบหมัดหมัดแล้วหมัด ตึงยามาโตะแต่แต่แดน <laughs> โอ้ยกูดวงดีไป เออ โอเคได้แล้วจบ จบแล้วแต่แต่แดนแหม่ตบโต๊ะกันเลยทีเดียวโอเคครับจบตามนี้นะฮะทั้งหมดเสียอยู่ที่สามร้อยเพชรแหม่กูดวงดีเกินรู้งี้สุ่มนานแล้วพูดเล่นครับมันเราก็ไม่รู้เนาะแต่เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับว่า ถ้าเป็นแผนเกลือ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมต้องยอมเติมสุ่มอันนี้สองใบก็คือใบละ หนึ่งพันหกร้อย สองใบผมบอกแล้วนะโอเคไหมครับอันนี้คือชัดเจนนะเวลาสุ่มต้องมีแผนนิดนึงเนาะเพราะถ้าเอาแต่สักแต่สุ่มอย่างเดียวมันมันจะเพชรไม่พอในการ เอ่ออะไรนะเพชรมันจะไม่ไม่พอในการเปิด อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปโอเคทีนี้มันมาเป็นแผนเนี้ยสิ่งที่ผมต้องทำต่อไปคือยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวขอ สิบใบเหรอ มีกี่ใบแล้ววะ เดี๋ยวนะ ผมไปหนึ่งรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ปล่อยเลยปล่อยปล่อยงั้นงั้นไม่ต้องสุ่มก็ได้เพราะว่า การันตัวเอ้ยการันตีสี่ดาวก็ใช่ว่าจะได้ตัวที่ดีนะครับ กำลังดูเลทอ่าแผนคือมันผิดแผนที่ว่าสามร้อยแม่งออกเลย เอาละพอสามร้อยออกเลยสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือยังไง เดี๋ยวนะผมขอคำนวณแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวโอเคสรุปเป็นดังนี้นะครับผมตัดสินใจแล้วหลังจากได้ยามาโตะนะสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือไม่ทำอะไรเลยครับแล้วก็ไม่สุ่มอุซอปด้วยเนาะเพราะว่าเพชรมัน พันสองเนี่ยบางคนอาจจะมองหูเพชรแม่งเหลือตั้งเยอะสุ่มอุซอปแม่งไปเลยคืออย่างนี้ครับผมบอกไปแล้วว่าประเด็นแรกเนี่ยผมมันอยู่ที่ว่าคุณจะเอามาเล่นเลยไหมอ่ะคำตอบคือถ้าเล่นเลยอ่ะผมจะสุ่มประเด็นคือผมยังไม่ได้เล่นครับเพราะคืออย่างที่เข้าใจกันตอนนี้ ไอ ดี ผมเนี่ยผมทำเป็นซับเผื่อมีบางคนแบบโอ้ยผมแม่งกากผมแม่งไม่ติด top ร้อยคือผมอยากให้เข้าใจก่อนคุณดูที่ถ้วยนะเนี่ยผมอยากให้ดูก่อนเนี่ยอ่ะกี่ตัวเนี่ยดูหนึ่งสองสามสี่ อาห้าหก เจ็ด แปด เก้า เนี่ยผมเล่นอยู่เก้าตัวครับงงว่าหนึ่งซีซั่นผมเล่นอยู่เก้าถึงสิบตัวประมาณนี้โดยการเก็บเศษต้องเล่นในสี่ดาวพวกนี้ดังนั้นผมเลยไม่มีเวลาที่จะไปเล่นตัวหลักเนี่ยไอไคโดผมเพิ่งจะมาเล่นเอง มันเลยเป็นคำตอบที่ว่าถ้าสุ่มมาตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่นหมายความว่าก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นคู่ meta ต้องคุยกันตามตรงนะครับส่วนของอุซอปอยากได้ไมโครอยากได้แต่บอกแล้วนะครับว่าถึงได้มาก็คงจะไม่ได้เล่นพอไม่ได้เล่นก็เลยไม่ได้รีบครับหนึ่งร้อยวันสุ่มแลกไปเรื่อยๆก็ได้ครับอย่างตัวบุ๊กเผื่อมีคนถามว่าอ้าวอย่างน่ายังน่าเล่นอยู่ไหมก็น่าเล่นสิครับเนี่ยผมแลกไปแล้วเนี่ยร้อยสามสิบห้าเนี่ยชัดเจนป่ะ น่าเล่นอยู่แล้วครับคือมันน่าเล่นอยู่แล้วอ้าวเบอร์นี้ล่ะจินเบล่ะผมบอกแล้วว่าจินเบต้องมันซับเหลืออีกแค่แปดวันผมก็ได้ละอ่ะมีอีกตัวหนึ่งด้วยต้องเอาให้ชัดนะครับในส่วนของลูฟี่อ่าตัวนี้ เนี่ยอีกแค่สิบเอ็ดวันก็ได้แล้วงงว่าคือแค่สิบวันเนี่ยเอาเฉลี่ยสิบ สิบวันเนี้ยผมได้ตามที่ผมต้องการแล้วหลังจากนั้นก็จะเอามาวิ่งคู่เนาะแล้วก็ในส่วนของโซโลก็แลกอยู่เพื่อให้มันเวลร้อยทำซับเหมือนกันอยากให้เข้าเข้าใจเป็นหลักการก่อนนะคะว่าตอนนี้ผมเน้นในการทำซับเป็นหลัก นั่นเองพอทำซับแล้วเนี่ยมันเลยไม่ มันไม่ได้เล่นตัวหลักอ่ะเออประเด็นมันคือตรงนี้ครับพอไม่ได้เล่นตัวหลักก็เลยไม่ต้องรีบพอไม่รีบก็แลกเอาเรื่อยๆก็ได้นะครับอันนี้ซับผมต้องเอาให้ชัดนะครับอันนี้ฟี่รอครับอันนี้จินเบ ชัดเจนนะครับส่วนอันนี้เดี๋ยวเอาเป็นไคโดแต่ว่าอ่าไคไคโดไอเนี้ย ไคโดโลครับแต่ว่าต้องอัพบูตก่อนซึ่งซับอันเนี้ยมันเยอะกว่าดังนั้นเลยไม่ต้องเอ้ยพูดผิดเอาไคโดมาแทนตัวนี้ นะครับไอ้สองตัวนี้เอาไว้ก่อนครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นชั่วร้ายแต่ผมเชื่อว่าวันใดวันหนึ่งเดี๋ยวต้องมีรุ่นชั่วร้ายที่เป็นสีน้ำเงินมาซึ่งอาจจะไม่ใช่หมัดก็ได้หรือหมัดก็ได้หรือวิ่งคือสายไหนก็ได้ขอแค่เป็นรุ่นชั่วร้ายอ่ะมันใช้ได้นะครับเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แหละเออเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตแล้วกันก็เอาเป็นดังนี้ครับก็ คงไม่สุ่มต่อครับเพราะว่าต้องเก็บเพชรไว้เนาะโอเคมาสรุปเพิ่มเติม หลังจากนี้สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวหนึ่ง สองร้อยห้าสิบเพชรในการสุ่มอ่าอะไรนะสุ่มตู้สิบนะครับซึ่งผมไปเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันจะมาเดือนสิงหา ประมาณเอาง่ายๆเลยคืออีก สองสาม เดือนเนี่ยจะมาแล้วหมายความว่าหลังจากนี้ถ้าจะใช้เพชรควรกักไว้สองร้อยห้าสิบหรือถ้าตอนนี้จะเหลือศูนย์เลยก็ได้แต่คุณควรกักไว้สองร้อยห้าสิบเพื่อที่จะเอาไปสุ่ม โอเคไหมครับ กักไว้เพื่อสุ่มด้วยนะอย่าใช้จนหมดนะครับไม่งั้นไม่เหลือจริงๆนะกักไว้ด้วยนะอย่างที่สองในเดือนที่เจ็ดเดี๋ยวแช้งเขียวจะมามันเลยเป็นอีก อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่สุ่มนะครับเพราะว่าไอตอนนี้มันเดือนเดือนห้าแล้วคือเดือนหกเลยนับไปเลยเดือนหก หลังจากนี้ทั้งเดือนนะครับจนกว่าแช้งจะมาเดือนที่เจ็ดผมไม่รู้ว่ามาวันไหนนะ คร่าวๆเนี่ยผมน่าจะมีอยู่ สองพันห้าร้อย สองพัน เพชรและแช้งน่าจะเหมือนกับรอบที่แล้วก็คือว่ามันน่าจะการันตี สามพัน เพชรมันจะเหมือนกับยามาโตะรอบนี้ซึ่งสมมุติว่าถ้าผมเป็นแบบเกลือต่อเลยวงเล็บว่าถ้าเกลือนะผมอาจจะใช้แบบ สองพัน ครบเลยอ่ะหมายความว่าผมก็ต้องไปใช้บัตรสุ่มเหมือนกับเหมือนกับยามาโตะณตอนเนี้ยไอ้ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยอาจจะเติมอยู่ใบหรือสองใบก็ได้ซึ่งตัวแช้งเนี่ยผมอยากได้จริงๆอยากได้จัดๆเลยแหละเนี่ยครับต้องเอาให้ชัดนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ เออคือมันมีในส่วนนี้ด้วยนะครับอยากให้เข้าใจนะดังนั้นผมเลยต้องเก็บเพชรไว้เพื่อสุ่ม แช้งเขียวและหลังจากแช้งเขียวเนี่ยไอเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ย อี เอ็กซ์ สี่จุดห้า ปีมาต่อ คือแม่งต่อเนื่องกันเลยนะครับดังนั้นไอเพชรที่มี หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเหมือนจะเยอะมันไม่พอนะ โอเคไหมครับถ้าเติมได้ก็ควรจะเติมเอาที่เราพอไหว แต่ว่าถ้าดวงดีอย่างนี้ก็คือรอดตัวไปเนาะแต่ก็มันไม่ใช่ทุกรอบจะดีหรอกอย่าง รอบหนวดดำอ่ะที่ผมสุ่มอ่ะผมก็รอไปแปดร้อยเหมือนกัน นะครับไอ้หนวดดำเนี่ยก็แปดร้อยเหมือนกันนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะดวงดีเสมอไปอันนี้สามร้อยก็ถือว่าดีไปถ้าอันไหนดีก็รอดไปครับแต่ก็ใช่ว่าจะรอดเสมอโอเคไปดังนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ยามาโตะ ไอดีหลักนั่นเองนะครับส่วนมีคนถามเดี๋ยวผมจะยับเศษไหมผมจะ เล่นไหมส่วนตัวคิดว่าน่าจะเอาแค่มาวิ่งแทนครับ อ่าวิ่งแทนตรงนี้เหตุผลผมบอกไปแล้วครับถึงแม้ว่าจะได้มาก็ยังไม่ได้เล่น ชัดเจนนะครับและถึงอ่าผมจะยัดไปตอนนี้เวลมันก็คงไม่ร้อยด้วย เออมันปัญหามันคือตรงนี้มากกว่านะครับส่วนที่ทำก็น่าจะแค่เอามาวิ่งแทน เฉยๆเพื่อปั่นเวลไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่รีบครับชัดเจนนะเพราะว่าได้มามันก็คงจะไม่ได้เล่นอันเนี้ยทำให้ดูเลยครับเนี่ย ปึ๊บยามาโตะนะครับชัดเจนนะวิ่งแทนไคโดไปก่อนส่วนเศษตรงนี้ไอ้ที่ผมมีเนี่ยสี่ร้อยเศษคิดว่าส่วนตัวผมบอกแล้วว่าจะทำเป็น บูทสามสารโตไคโดนะครับไอยามาโตะก็วิ่งไปครับเนี่ยเศษมีเห็นป่ะเดี๋ยวรอบนี้อีเวนต์จบก็น่าจะได้อยู่ห้าร้อยเนาะก็เอาง่ายคือไปปั่นไคโดอ่ะแต่ว่ายังใช้เยอะไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าโคล่ามันมีไม่พอ นั่นเองคือไม่รู้ว่าการเล่นเกมนี้มันต้องคำนวณดีๆอ่ะ เนี่ยโคล่ามันมีแค่เจ็ดแปดร้อยเองครับเห็นป่ะผมมีไม่พอนะแล้วก็ตอนนี้ต้องอัพบูต ตัวสามดาวคือตอนนี้ต้องกักตรงนี้ถึงเก้าร้อยครับ ซึ่งผมมีไม่พอเนี่ยเนี่ยผมมีต้องมีถึงเก้าร้อยนะอาจจะต้องเอาให้ดูก่อนจะได้เห็นภาพตรงกันนะครับ อ่าต้องมีถึงเก้าร้อยเดี๋ยว มาที่โซโล โซโลแล้วกันคือตอนนี้ก็แลกอยู่นะครับมันจะมันจะได้อยู่แล้ว เนี่ยโซโลเนี่ยเห็นว่าอีกแค่สิบ สิบสองวันก็ได้แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นว่าผมมีเศษแค่เนี่ยเท่านี้เองครับมันไม่พอครับส่วนไอ้สามดาวที่ผมจะต้องแลกอีกอีกหกตัวก็คือเก้าร้อยนั่นเองครับหวังว่าน่าจะเข้าใจตรงกันเนาะสรุปเป็นดังนี้ไม่รีบนะเดี๋ยวค่อยไปสุ่มแชงใหม่อีกทีค่อยว่ากันครับผม